พ่อเอ๊ะเท้าผิด
เดี๋ยวกินช็อกโกแลตเดี๋ยวกินช็อกโกแลตไปออกกำลังกายแล้ว แล้ว แล้วทำแล้ว
เท้าต้องเป็นเลขสิบเอ็ดอ่า เปิดปิดเปิดปิด open close open close อ่า
อ้าว
เดี๋ยวเจ๊ไปทำเร็วไปทำเร็ว
อึ๊บอ่า อ๋อแม่บอก โอ๊ย
โอเคแล้วครับ อ่า โอเค เอามือลงครับ ท่าต่อไปเป็นการบริหารช่วงเอวนะครับให้เรามีความคล่องแคล่วนะครับเอาแค่เหวี่ยงธรรมดา อ่า แขนฟรีเลย แขนแบบ แต่ต้องระวังนะเด็กๆ
ตีโดนเพื่อนเพื่อนค่ะตรงนี้เบียดกัน
เอาแยกออกไปได้อีกนะเรามีที่กว้างเอาแยกมาทางนี้
จับมือกันจับมือกันจะได้กว้าง
อ่าห่างกัน อ่าขยับไปให้ตรงแถวครับตรงนี้
อ่า เอาถ้าห่างตรงนี้
น้องมาเร็วน้องจ๋า
เบาๆนะครับ เพราะว่าถ้าคนไม่เคยเหวี่ยง
เอาปล่อยมือปล่อยมือออกกำลังกายเลย
เดี๋ยวจะเส้นเคล็ดได้
มันช้าๆมัน
ไม่ใช่อย่างนี้นะ
นะ นิดหน่อยมันจะย่อธรรมชาติอยู่แล้ว ถ้าเกิดไม่ย่อก็จะบิดไม่ได้นึกออกไหมถ้าไม่ย่อมันจะเหวี่ยงมันจะเหวี่ยงไม่ได้
ทำให้เดี๋ยวซ่อมให้ เดี๋ยวซ่อมให้เดี๋ยวแม่
สเต็ก
เอา
สเต็ก อัสกา อัสกา
จับได้ไหมจับได้ไหม อยู่ในกระเป๋าอยู่ในกระเป๋าแล้วก็
ทีนี้
สเต็ก
หนีเรา
ทีนี้ขอให้ทุกคนนะ สังเกตร่างกายตัวเองนะครับ ต่อไปเราจะโฟกัสอยู่ที่ร่างกายตัวเองเท่านั้น จะไม่ไปดูข้างนอกและไม่คุยแล้ว เราต้องสังเกตร่างกายตัวเองทั้งหมด สังเกตนะ ตอนเราเหวี่ยงมาอย่างนี้ น้ำหนักอยู่ที่เท้าไหน เหวี่ยงมาที่ทาง น้ำหนักอยู่ที่เท้าไหน ทุกคนจะรู้ได้ด้วยตัวเองนะครับ น้ำหนักไม่มีห้าสิบห้าสิบนะ จะต้องมีข้างหนึ่งที่มากกว่าข้างหนึ่งเสมอ อ่า เก่งมาก โอเค มีเหงื่อแล้วยัง มีเหงื่อซึมๆไหม โอเค
พี่มีเหงื่อหรือยัง เอาให้แรงๆแล้วจะมีเหงื่อ น้องเพิ่มมีเหงื่อหรือยัง
ทีนี้ขอให้ทุกคน ยกแขนขวา เด็กๆรู้จักแขนขวาไหมอ่า แขนขวา
ยกแขนขวา
อ่า
ขวาขวาแขนขวา แขน
แล้วก็ให้ทำมุมเอียง
ข้างนู้นขวา
สี่สิบห้าองศา
ลูกกินอะไรกูตาน
สี่สิบห้าองศา
ตาลูกกินอะไร
แขนขวาลี่กินอะไร
ยังยืน ยังยืนเป็นเลขสิบเอ็ดเหมือนเดิมอ่ะคนมาใหม่ยืนเป็นเลขสิบเอ็ด กว้างเท่ากว้างเท่าหัวไหล่ แม่หมูทำตามเลยตรงนู้นเลยทำตามเลย
แขนขวา อ้าขาอ้าขา
โอ้ยได้อยู่ไม่เกี่ยวกับมือ
อ้าขาอ้าขา เราทำแบบนี้ลี่ลี่
แล้วก็กางแขนขวามา สี่สิบห้า องศานะเด็กๆเห็นไหมข้างเดียว อีกข้างหนึ่งเอามือจับหัวตัวเองฝั่งนี้
อ่าอ่าจับมือตัวเอง
อ่าแล้วก็ยืด
จับมือตัวเอง
ยืดครับยืด
แม่งอไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะ
เราจะได้ยืดกล้ามเนื้อตรงนี้ครับ ยืด
เฮ้ยหยุดด้วยนะ
ช้าๆรีบค้างเอาไว้
เราจะต้องรู้สึกตึงเรารู้สึกตึงนะครับ
ค่ะ
ได้ แล้วก็ต้อง ต้องรักษาต้องรักษาไว้ต้องรักษาไว้ยืด
ระวังเอ็นพลิกนะ
การหายใจให้ทุกคนใช้จิตจินตนาการว่าจมูกเราอยู่ที่ต้นคอตรงนี้กับหัวไหล่
มาจ่อก็บอก
จมูกเราไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วต่อไปเราจะหายใจใช้ไหล่กับผิวหนังตรงนี้หายใจ
โอ้ไปข้างเดียวกัน
อ่าเปลี่ยนข้าง
เปลี่ยนข้าง
เด็กเก่งมาก
โอ้เด็กเก่งมากเลยมาเปลี่ยนข้างค่ะ อ่าโอเคครับ รู้สึกดีไหมได้ยืด ดีนะครับ ต่อไปจะเล่าให้ฟังว่า ก่อนหน้านี้พ่อจุ๊บเป็นโรค อะไรอะภูมิแพ้ ภูมิแพ้และเป็นไซนัสอักเสบ ปกติจะเล่นกีฬาเล่นกีฬาโต้คลื่น ช่วงช่วงที่เล่นกีฬาเนี่ยก็จะไม่เป็นแต่พอไม่มีคลื่นก็จะเป็นอาการก็คือจะเป็นหวัด เป็นหวัดเสร็จก็จะเป็นไซนัสเสร็จก็ต้องกินยาแก้อักเสบใครที่เคยเป็นก็จะรู้เป็นเซตนะครับ หลังจากฝึกไทเก๊กมาสองปีไม่ต้องกินยาเลยหาย เพราะฉะนั้นการฝึกไทเก๊กเนี่ย ระบบเท่าที่ผมสังเกตดูประสบการณ์เนี่ยโรคที่เกี่ยวกับทางเดินหายใจจะหายก่อน จะหายก่อนแล้วที่เหลือจะตามมานะครับ
แล้วถ้ากินไวน์จะหายไหมครับ
กินไวน์ไม่หาย ทีนี้เล่นไทเก๊กต้องฝึกกับชี่กงก่อนครับมีใครรู้จักชี่กงบ้าง เดี๋ยวจะสอนชี่กงสองท่าซึ่งเป็นท่าที่ผมชอบมากคือชี่กงมันจะมีหลายท่า เอ่อคนจีนจะมีความเชื่อว่าร่างกายของเราเนี่ยในกายเนื้อเนี่ย มันจะมี ปราณลมปราณวิ่งอยู่
เอาเวียงมาทำนี่เร็ว
เหมือนเหมือนกับคนที่เรียนโยคะจะมีจะมีพลังอยู่ข้างในพลังนี้เรียกว่าชี่ ถ้าเราบริหารมันดีๆเนี่ยมันจะทำให้สุขภาพของเราเนี่ยแข็งแรง จากประสบการณ์ของพ่อจุ๊บเอง ร่างกายเราเนี่ยเหมือนกับเป็นตัวอยู่ข้างในครับข้างนอกเราจะมี จะมี มีอะไรเขาเรียก formwork เรียกอะไร มีโมอะ มีแบบรออยู่ จะมีพลังร่างกายเราอยู่ข้างนอกอีกชั้นหนึ่งเราเรียกว่ากายทิพย์ภาษาไทย มันจะมันจะคอยคุมเราอยู่ ถ้าตัวนี้เราแข็งแรง ร่างกายเราจะแข็งแรงนะครับ ถ้าเราเป็นโรคแล้วเรา เราทำให้กายทิพย์เราแข็งแรงโรคเราก็จะหายเร็วนะ เดี๋ยววันนี้เรามา อ่าทุกคนแยกขาเข้ากันเหมือนตะกี้ท่าเตรียม
ออกกำลังกายออกกำลังกายไปออกกำลังกายไป
เป็นเลขสิบเอ็ด เลขสิบเอ็ดนะ เท่าเท่าไหร่นะ ย่อเข่าลงเล็กน้อยนะครับ นะครับ หลังเปิด ให้จินตนาการว่าหลังเปิด open your back อ่า open your back นะ
ตูดแล้วคะตูด
ที่ไม่อยากเห็นนะ
เดี๋ยวเอามาให้ชิมค่ะ
แบบนี้
นี่เอง
อย่างนี้เรียกว่าหลังปิด แบบนี้ไม่ได้
กินกล้อง
เห็นนะครับ ก็จะมีปัญหากับหลัง ยืนถูกต้อง
เอาดูเด็กๆดูแล้ว
ธรรมดา
คงลี่ดูปื้มดู
ปล่อยน้ำหนักลงธรรมดา ย่อเข่าเล็กน้อย สบายสบาย สบายสบาย
เอาย่อเข่า
เลขเป็นเลขสิบเอ็ดแม่น้อง
ย่อเข่าลิ้นย่อ
เลขสิบเอ็ด
ย่อ
เลขสิบเอ็ดหมายถึงว่าเท้าเราไปไปแบบนี้ แนวตรงอย่างนี้
ผู้ช่วยผู้ช่วย
นี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ ต้องอย่างนี้ อ่า แยกเท้าเข้าระดับไหล่ครับ
เอาปื้มปื้มย่อเข่า
ของแม่ปุ้มชิดเกินไป
อิมย่อเข่า
ของแม่น้องขยับมาอีกนิดนึง
เอาคุณแม่โอ๋สอน
พวกเราย่อเยอะเกินไปแม่เอขยับมา
เอาไปทางนู้นแหละแม่แม่สอนน้องแม่สอนน้อง
ย่อมากเกินไป
น้องลินย่อเข่านิดนึง
อ่าท่านี้ไม่ได้ยืนย่อธรรมดา ปล่อยน้ำหนักลงธรรมดา อ่า
เอาจุ๊บเอาจุ๊บ
ถูกต้อง
น้องอิมสุดยอด
ทีนี้ให้ทุกคนให้จินตนาการนะ ชี่กงเนี่ยเราต้องใช้จินตนาการเยอะ
น้องก็ทำ น้องย่อเข่า
Everyone have to imagine you are ice cream in the sun. ทุกคน you melt it down โอเคไหมทุกคนจินตนาการเป็นเป็นแท่งไอศกรีม แล้วตอนนี้เรากำลังหลอมละลายลงไปที่พื้น เพราะโดนแดด